อ่าก็ขอสวัสดีกันด้วยนะครับผมนะก็ซึ่งในวันนี้มาอยู่กับผมเอลนะครับผมกับ Mihano Mikura นะครับนะวันนี้นะครับเราก็มาอยู่กับ Roblox Studio นะครับนะกับคลิปสั้นๆเนาะก็ซึ่งในคลิปนี้นะครับนะผมก็จะมาสอนทุกคนกับการเขียน Script โดยให้เรากดปุ่ม Gui แล้วเนี่ย Gui มันจะปิดเปิดเมนูที่เราตั้งไว้นะครับนะก็ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสั้นๆนะครับนะยกตัวอย่างนะครับยกตัวอย่างเช่นสมมติว่าตรงนี้นะครับนะตรงนี้เนี่ยเป็น Gui ของเราที่เราสร้างไว้ตรงไหมแล้วอันนี้เนี่ยจะเป็นหน้าต่างนะครับนะสมมติว่าผมมากดที่ปุ่มนี้เนี่ยหน้าต่างนี้นะครับก็จะหายไปนะเดี๋ยวถ้าเกิดมากดปุ่มนี้อีกทีนึงหน้าต่างนี้ก็จะเปิดขึ้นมานะครับผมนะอ่ะก็อย่างแรกนะครับนะเราก็ต้องมาเริ่มกับการ เขียน Script ก่อนเลยไม่ใช่สิเราต้องมาเริ่มกับการออกแบบ Gui นะครับนะอ่ะเราก็ทำเป็นปุ่มขึ้นมาเนาะตรงนี้นะครับ โอเค เราก็ออกแบบปุ่มนะครับนะออกแบบปุ่มปุ๊บเรียบร้อยนะครับที่ออกขี้เกียจออกแบบก็ใช้ของ Roblox ก็ได้นะครับง่ายดีเนาะแล้วก็มาปรับ text scale อะไรพวกนี้ให้เรียบร้อยปรับเพื่อความสวยงามนะครับนะสวยมากเลยนะครับสวยสยอง <laughs> นะครับนะ Open me นะครับนะ Open me เนาะอ่าแล้วเราปรับสีนะครับแล้วแต่ตามที่เราชอบเลยเอาตามแบบ เราชอบสีไหนเราก็ นั่นนะฮะ อ่าแล้วได้ปุ่มมาแล้วปุ่มนี้นะจะเป็นปุ่มปิดเปิดนะครับแล้วก็ต่อมาก็จะเป็นหน้าต่างแบบเปิดปิดถูกต้องไหมอันนี้ก็คือหน้าต่างนะครับหน้าต่างที่เราจะทำขึ้นมาเนาะเราก็จะอาจจะเป็นหน้าต่างอะไรก็ได้สักอย่างหนึ่งนะครับนะอ่าเสร็จแล้วก็แบบยัดเทคลงไปเนาะเสร็จแล้วเราก็เขียนอะไรไปก็ได้แล้วแต่เราตามที่เราต้องการนะครับนะสมมติว่านี่คือเป็นเกม roleplay แล้วกันนะครับนะ this is role play game นะครับนะ this is role play game อ่าเสร็จแล้วนะครับนั้นเริ่มแรกเนี่ยแน่นอนว่าหน้าต่างนี้มันต้องโดนปิดอยู่ก็คือจะ visible เป็น false นะครับอ่าทีนี้เราก็จะไปเขียน Script กันนะครับเราก็ต้องเอา local script เข้าไป เนาะ ต่อมานะครับเราจะทำอะไรต่อเราก็ต้อง มาตรง Gui ก่อนนะ Gui ก็คือ screen Gui ตรงนี้เราก็เขียนไปว่า local Gui เท่ากับ script parent นะครับต่อมาก็จะเป็นในส่วนของ text button นะครับนะ text button เนาะ text button ก็เท่ากับ gui text button นะครับอ่าต่อมาเราจะทำให้ปุ่มนี้เนี่ยเวลาปิดเปิดแล้วเนี่ยเจ้าเฟรมเนี้ยมันเวลากดที่ปุ่มเนี้ยเจ้า หน้าต่างเนี้ยก็จะแบบปิดเปิดขึ้นมานะครับก็เราก็เขียนไปครับว่า text button dot mouse button อ่า button b ตัวใหญ่นะครับ button one click connect function นะครับนะอันนี้ก็จะเป็นฟังก์ชันในการที่เรากดคลิกซ้ายแล้วมันจะมีอ่าเราจะทำแบบเล่นฟังก์ชันนี้นะครับเวลากดคลิกซ้ายเราเขียนอะไรไปก็ได้แล้วแต่เราเนาะสมมติว่าถ้าเกิดเราให้พิมพ์คำว่า hi นะครับเรากดคลิกซ้ายใส่ part อ่าใส่ Gui เนี้ยก็จะเป็นคำว่า hi ขึ้นมาเนาะเราจะทำให้เฟรมนี้ปิดเปิดเราก็เขียนเลยครับนะว่า gui frame visible เท่ากับ not gui frame visible ครับผมเสร็จแล้วครับเรียบร้อยครับที่เหลือก็ลองกด เอฟ ห้า แล้วก็ลอง test ดูคลิกซ้ายนะครับคลิกซ้ายดูเนาะมันก็จะปิดเปิดปิดเปิดปิดเปิดปุ๊บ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 เสร็จแล้วครับผมนะถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับนะถ้าเกิดอยากติดตามผลงานก็กด subscribe ถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์หรือถ้าเกิดอยากให้เพื่อน มารับชมต่อหรืออยากให้คนอื่นมารับชมต่อก็กดแชร์นะครับไปแล้วครับผมเจอกันใหม่ที่ในคลิปหน้านะครับ see you again next time นะครับผมขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมกันด้วยนะครับนะก็ไปแล้วครับเจอกันในคลิปหน้านะจ๊ะบ๊ายบาย